เพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่าตู้ลำโพงบลูทูธใบเล็กๆที่พกพาไปไหนมาไหนก็ได้แต่เสียงเบสมันดังโคตรจะเกินตัวมันหน้าตาเป็นยังไงวันนี้ผมได้โจทย์มานะครับคือให้ทำตู้ ดี ไอ วาย ที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์สายช่างแล้วก็สายฟังเพลงลั่นๆโดยเฉพาะเลยโจทย์มันโหดอยู่เหมือนกันนะครับคือต้องเล็กแต่เสียงต้องดีเบสต้องหนักแต่ก็ยังพกพาง่าย ดีไซน์ต้องไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครเลย และดันจะต้องใช้แบตสว่านไฟฟ้าด้วย ผมเลยก็มานั่งคิดว่าเอาวะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ข้อที่หนึ่งใบเล็กพกพาง่ายเล็กแบบไหนถึงจะเรียกว่าเล็กล่ะ ผมก็ตั้ง กฎให้ตัวเองว่าขนาดด้านกว้างสุดก็ ขอไม่เกินสามสิบเซนแล้วกันหรือว่าหนึ่งไม้บรรทัดนี่แหละแถมจะต้องเบาๆพอที่จะให้ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงถือได้ชิวๆสบายๆข้อที่สองเสียงต้องดี อีกแล้วครับเสียงดีของใครก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับสำหรับเสียงของผมเสียงดีของผมนะก็คือเสียงกลางใสๆโปร่งๆเร่งแล้วเสียงไม่แตกเสียงแหลมก็ต้องคมมีซิบซิบและที่สำคัญก็ต้องราคาถูก สุดท้ายก็ได้ตัวที่ถูกใจออกมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลางเอา สองจุดสองห้า นิ้วไปเลยนะครับ เอช เค นะครับแม่เหล็ก Neo เป็นโครง เอ บี เอส ซึ่งหาได้ง่ายทั่วไปดอกละเก้าสิบเก้าบาทมั้งนะครับส่วนเสียงแหลมเนี่ยก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเอาดอก หนึ่งจุดห้า หรือ สอง นิ้วก็ไปจบตัวที่แหลม สอง นิ้ว เอช เค นะครับดอกละประมาณห้าสิบเก้าบาทหาซื้อง่ายเหมือนกันออนไลน์ทั่วไป ต่อไป ข้อที่สามเบสดังเกินตัวในตู้ขนาด สามสิบคูณสิบเจ็ดคูณยี่สิบห้าเซนติเมตรผมลองหลายขนาดดอกแล้ว พอเทียบราคาแล้ว ดอกเล็กๆก็ไม่ได้ถูกไปกว่าดอกใหญ่สักเท่าไหร่นะตั้งแต่สามนิ้วสี่นิ้ว สี่จุดห้า นิ้ว จนมาถึง ห้าจุดสองห้า นิ้วแบบยัดได้สุดๆเลย ก็ ผมก็เลยใส่ซับ ห้าจุดสองห้า นิ้วไปเลยจัดเต็มให้มันกินหน้าตู้เต็มๆไปเลยบอกตรงว่าตู้แบนพาร์ทเล็กๆขนาดนี้กับดอกซับ ห้าจุดสองห้า นิ้วเนี่ยไม่มีใครทำมาก่อนแน่นอนนะครับข้อที่สี่ประกอบง่ายอุปกรณ์น้อย จริงๆแล้วในการประกอบตู้ลำโพงบลูทูธเนี่ยอุปกรณ์หลักๆก็จะมีแอมจิ๋วที่มีบลูทูธในตัวนะครับสองมีดอกลำโพง สามมีแบต สี่มีตู้ลำโพงแค่นี้นะครับมันกลายเป็นตู้ลำโพงบลูทูธได้แล้ว ต่อครบก็ใช้งานได้แล้วส่วนใครอยากจะยากกว่านี้อยากจะเพิ่มไฟอยากจะใส่วัดแบตอยากจะเพิ่ม เอ ยู เอ็กซ์ อยากจะ มี option นะนู่นนี่อะไรมากมายนะครับก็ตามสบายฮะ ยิ่งเพิ่มมันก็ยิ่งประกอบยากนะครับ ส่วน plate ด้านบนเนี่ยก็ออกแบบให้สำหรับรองรับแอมหลายๆรุ่นตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ได้สบายๆ นะครับ ข้อที่ห้าแบตสว่านไฟฟ้าเหตุผลเดียวคือ หาง่ายราคาถูกและซ่อมง่าย ผมก็เลยออกแบบให้สามารถใส่แบตได้ง่ายถอดได้ง่ายแล้วก็ หลบบังมุมสายตาแอบอยู่นะครับ ดูสวยเข้ากับตู้ด้วยนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ และนี่แหละครับ ตู้ลำโพงบลูทูธ ดี ไอ วาย ที่ผมตั้งใจออกแบบมาให้ครบทุกโจทย์ เล็กเสียงดีเบสดังประกอบง่าย และใช้แบตสว่านได้ที่สำคัญไม่เหมือนใคร เพื่อนๆคิดยังไงบ้างครับ อยากให้เพิ่มอะไรหรืออยากให้ผมทำตู้แบบไหนอีกลองคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับ